ตำนานบั้งไฟพญานาค เป็นหนึ่งในเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานสืบต่อกันมานานนับพันปี เชื่อมโยงระหว่างพุทธศาสนาและความศรัทธาในพญานาค ผู้เฝ้ารักษาแม่น้ำโขง ตามพุทธประวัติกล่าวว่า เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และเผยแผ่พระธรรมไปทั่วชมพูทวีป พญานาคีซึ่งอาศัยอยู่ในนาคพิภพได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างลึกซึ้ง จึงจำแลงกายเป็นมนุษย์ มาขอบวชเป็นสาวกในพระพุทธศาสนา แต่ครั้นถึงยามค่ำคืน พญานาคีเผลอหลับไป และคืนร่างเดิมเป็นนาค พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่อง จึงตรัสขอให้ลาสิกขา เพราะสัตว์เดรัจฉานไม่อาจบวชเป็นภิกษุได้ พญานาคีจึงกราบทูลขอสิ่งหนึ่งก่อนลาสิกขา ขอให้กุลบุตรทั้งหลายที่จะบวชในภายภาคหน้า ได้รับนามว่า นาค เพื่อเป็นเกียรติแก่พญานาคผู้มีศรัทธาในพระศาสนา จากนั้นมาจึงเกิดธรรมเนียมเรียกชายผู้เตรียมบวชว่า พ่อนาค อันเป็นชื่อที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากทรงโปรดพระพุทธมารดาเป็นเวลา3 เดือน เหล่าพญานาค พญานาคี และบริวารทั้งหลาย ต่างปีติยินดี และร่วมกันจัดเครื่องบูชาอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อถวายการต้อนรับแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเขาได้พ่นเปลวเพลิงจากปากขึ้นเหนือแม่น้ำโขง เป็นแสงสีแดงทองลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ปรากฏการณ์นั้นเองที่ชาวบ้านเรียกว่า บั้งไฟพญานาค บั้งไฟพญานาคจึงไม่ใช่เพียงแสงประหลาดกลางลำน้ำ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความเชื่อ และความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสายน้ำโขง ทุกปีในวันออกพรรษา แสงแห่งปาฏิหาริย์นี้จะกลับมาปรากฏอีกครั้ง ท่ามกลางสายตาผู้ศรัทธาทั่วสารทิศ โดยเฉพาะบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย เช่น อำเภอรัตนวาปี อำเภอปากคาด อำเภอบึงกาฬ และอำเภอบึงโขงหลง ผู้คนจะหลั่งไหลมาชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์นี้ด้วยหัวใจที่เปี่ยมศรัทธา ตำนานการเกิดบั้งไฟพญานาค ปาฏิหาริย์แห่งศรัทธาใต้สายน้ำโขง ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ผู้คนสองฝั่งแม่น้ำโขงต่างกล่าวขานถึง บั้งไฟพญานาค เปลวเพลิงเร้นลับที่พวยพุ่งขึ้นจากสายน้ำในคืนวันออกพรรษา แสงสีแดงอมทองที่ลอยขึ้นจากผืนน้ำโดยไม่มีเสียง ไม่มีควัน และไม่มีผู้จุด คือสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ แต่หากย้อนกลับไปตามตำนานและพุทธประวัติ เรื่องราวของบั้งไฟพญานาคนั้นได้ถูกกล่าวถึงอย่างลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ จุดกำเนิดแห่งศรัทธา เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ พระองค์ได้เสด็จเผยแผ่พระธรรมคำสอนไปทั่วชมพูทวีป ในครั้งนั้น พญานาคีผู้ปกครองนาคพิภพใต้ลำน้ำโขง ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างลึกซึ้ง จึงจำแลงกายเป็นมนุษย์เพศชาย เข้ามาขอบวชเป็นสาวกในพระพุทธศาสนา แต่ครั้นถึงยามค่ำคืน พญานาคีเผลอหลับไป และคืนร่างเดิมเป็นพญานาค พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่อง จึงตรัสขอให้ลาสิกขา เพราะสัตว์เดรัจฉานไม่อาจบวชเป็นภิกษุได้ พญานาคีจึงกราบทูลขอสิ่งหนึ่งก่อนลาสิกขา ขอให้กุลบุตรทั้งหลายที่ตั้งใจจะบวชในภายภาคหน้า ได้รับนามว่า นาค เพื่อเป็นเกียรติแก่พญานาคผู้มีศรัทธาในพระศาสนา จากนั้นมาจึงเกิดธรรมเนียมเรียกชายผู้เตรียมบวชว่า พ่อนาค อันเป็นชื่อที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากทรงโปรดพระพุทธมารดาเป็นเวลา 3 เดือน เหล่าพญานาค พญานาคี และเหล่าบริวารนับพันต่างพากันปีติยินดีสุดประมาณ พวกเขาจัดทำเครื่องบูชาอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อถวายการต้อนรับแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และได้พ่นเปลวเพลิงจากใต้ลำน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นแสงเรืองรองงดงามเหนือผืนน้ำโขง ปรากฏการณ์นั้นเองที่ชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟพญานาค ปรากฏการณ์แห่งศรัทธา ทุกปีในคืนวันออกพรรษา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 แสงแห่งปาฏิหาริย์นี้จะกลับมาปรากฏอีกครั้ง ท่ามกลางสายตาผู้ศรัทธาทั่วสารทิศ โดยเฉพาะบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย เช่น อำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปี และฝั่งจังหวัดบึงกาฬ เช่น อำเภอปากคาด อำเภอเมือง และอำเภอบึงโขงหลง ผู้คนจะหลั่งไหลมาชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์นี้ด้วยหัวใจที่เปี่ยมศรัทธา ความเชื่อที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น แม้วันนี้บั้งไฟพญานาคจะถูกถกเถียงจากหลายมุมมอง ทั้งวิทยาศาสตร์และความเชื่อ แต่สำหรับผู้ศรัทธา แสงแห่งบั้งไฟนั้นไม่ใช่เพียงไฟธรรมดา หากคือแสงแห่งศรัทธาที่ยังคงลุกโชติช่วงในใจผู้คน เป็นพลังแห่งความเชื่อ ความดีงาม และความศักดิ์สิทธิ์ที่ดำรงอยู่คู่ลำน้ำโขง ตราบชั่วกาลนาน
ตำนานศาลเจ้าแม่สองนาง และความลึกลับแห่งบั้งไฟพญานาค ริมฝั่งโขงจังหวัดหนองคายและบึงกาฬ คือผืนแผ่นดินแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่อบอวลด้วยความเชื่อและตำนานของพญานาค เทพเจ้าแห่งสายน้ำ ผู้คุ้มครองผู้คนมาช้านาน หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลุ่มน้ำโขงให้ความเคารพนับถือ คือศาลเจ้าแม่สองนาง ซึ่งประดิษฐานอยู่หลายแห่ง เช่น วัดหายโศก อำเภอเมืองหนองคาย บริเวณปากห้วยหลวง อำเภอโพนพิสัย บ้านจอมนาง อำเภอโพนพิสัย และหน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ทุกปีจะมีพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนางอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อขอพรให้ปกปักรักษาผู้เดินทาง และผู้ประกอบอาชีพทางน้ำ ให้ปลอดภัยจากภัยอันตราย และมีโชคลาภ ความร่มเย็นเป็นสุข พญานาค เทพเจ้าแห่งสายน้ำ ชาวลุ่มน้ำโขงเชื่อว่า พญานาค งูใหญ่ หรือเงือก คือเทพเจ้าทางน้ำที่อาศัยอยู่ในห้วงลึกแห่งแม่น้ำโขง คอยปกป้องแผ่นดินและสายน้ำนี้ แม้เรื่องราวเหล่านี้จะยากแก่การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับผู้ศรัทธา ปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในคืนเพ็ญเดือน 11 นั้น คือหลักฐานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คืนเพ็ญเดือน 11 คืนแห่งแสงไฟลึกลับ ทุกปีในคืนวันเพ็ญเดือน 11 หรือวันออกพรรษา ผู้คนตามริมฝั่งแม่น้ำโขง ตั้งแต่บ้านวัดหลวง เขตสุขาภิบาลโพนพิสัย บ้านน้ำเป็ก และบ้านอาหง ต่างเฝ้ารอลูกไฟลึกลับที่พวยพุ่งขึ้นจากผืนน้ำ ซึ่งชาวบ้านเรียกขานกันมาช้านานว่า บั้งไฟพญานาค คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า ในอดีต เมื่อชาวบ้านพายเรือหาปลากลางแม่น้ำในคืนวันเพ็ญ จะเห็นลูกไฟจำนวนมากพุ่งขึ้นรอบๆลำเรือ บางครั้งใกล้จนได้ยินเสียงน้ำแตกซ่า ด้วยความตกใจจึงรีบพายเรือเข้าฝั่ง และเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะในคืนวันเพ็ญเดือน 11 เท่านั้น ต่อมาอำเภอโพนพิสัยได้จัดงานไหลเรือไฟและชมบั้งไฟพญานาคขึ้นทุกปี ดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศให้มาพิสูจน์ด้วยตาตนเอง บางคนมาด้วยศรัทธา บางคนมาด้วยความสงสัย แต่เกือบทุกคนที่ได้เห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันมีอยู่จริง ความเชื่อสามกลุ่มต่อปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค 1. กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ เชื่อว่าลูกไฟเกิดจากการรวมตัวของก๊าซมีเทน หรือแร่ธาตุใต้น้ำ เมื่อถูกแรงอัดและสัมผัสอากาศ จึงเกิดการลุกไหม้เป็นแสงไฟ แต่ก็ยังมีผู้ตั้งคำถามว่า หากเป็นเช่นนั้นจริง เหตุใดจึงเกิดเฉพาะในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เท่านั้น 2. กลุ่มผู้สังเกตการณ์ไม่อธิบายใด ๆ เพียงแต่ยืนยันว่าเห็นลูกไฟพุ่งขึ้นจริงจากลำน้ำโขง 3. กลุ่มผู้ศรัทธา เชื่อมั่นว่าลำน้ำโขงคือเมืองของพญานาค โดยเฉพาะบริเวณอำเภอโพนพิสัย ซึ่งเป็นประตูสู่เมืองนาค ในคืนวันออกพรรษา พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลับสู่โลกมนุษย์ เหล่าพญานาคจึงพ่นไฟขึ้นจากผืนน้ำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แสงนั่นเองคือบั้งไฟพญานาคที่ผู้คนเห็นจนถึงทุกวันนี้ ความลับแห่งสะดือแม่น้ำโขง เมืองหลวงของพญานาค ลำน้ำโขงทอดยาวกว่า 4,000 กิโลเมตร และจุดที่ลึกที่สุดคือแก่งอาหง หรือที่เรียกกันว่า สะดือแม่น้ำโขง คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า เคยหย่อนเชือกผูกหินวัดความลึกได้ถึง 98 วา ตรงนั้นมีแอ่งน้ำวนขนาดใหญ่ เมื่อหน้าแล้งจะเห็นชัดราวปากถ้ำยักษ์ในสายน้ำ ตำนานเล่าว่าแก่งอาหง คือเมืองหลวงของพญานาค และบางคืนจะเห็นเงาดำขนาดใหญ่คล้ายงู มุดคว่ำจากฝั่งไทยไปฝั่งลาว น้ำจะพุ่งแตกเป็นฟอง ราวกับสิ่งมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหวใต้สายน้ำ ฝั่งตรงข้ามของแก่งอาหง ยังมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ประดิษฐานอยู่ริมโขง ราวกับเฝ้ามองดูเมืองบาดาลของเหล่าพญานาคอยู่เงียบๆ คำบอกเล่าจากพ่อแท้วอุ่นล่าอัศมนตรี วัย 91 ปี พ่อแท้วอุ่นล่าเคยเป็นนายท้ายเรือที่ล่องระหว่างหนองคายบึงกาฬ เล่าว่าในฤดูน้ำหลาก เมื่อเรือผ่านแก่งอาหง จะเห็นต้นตาลดำใหญ่ไม่มีใบโผล่ขึ้นกลางน้ำสูงราว 2 เมตร มีละอองน้ำหมอกคลุ้งรอบต้นนั้น แต่พอเรือเข้าใกล้ กลับหายวับไปในพริบตา โดยความเคารพผู้คนที่เดินทางผ่านจึงมักโยนหมากพลูเหล้าขาว หรือดอกไม้ลงในน้ำเพื่อเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งหนึ่งที่น่าพิศวงที่สุดคือ ศพใดที่ตกลงในแม่น้ำโขง หากไม่พบ จะมาลอยขึ้นที่แก่งอาหงเสมอ ราวกับว่าสายน้ำแห่งนี้กำลังคืนวิญญาณให้กลับบ้าน ความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่วันเลือนหาย จากตำนานสู่ความศรัทธา จากความศรัทธาสู่ความอัศจรรย์ ศาลเจ้าแม่สองนาง แก่งอาฮง และบั้งไฟพญานาค ล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งสายใยระหว่างมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสายน้ำ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร แสงไฟแห่ง